ก่อนเริ่มการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง เพื่อพิจารณาปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ ปลัดกระทรวงแรงงานเดินทางไปทักทายพูดคุยกับกรรมการฝ่ายนายจ้างนะครับ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งสองฝ่ายครับ แม้ว่าการประชุมในวันนี้จะขาดกรรมการค่าจ้างฝ่ายภาครัฐไปสองคนนะครับ ก็คือนายพูนพงษ์นายนาภากร ผู้แทนจากกระทรวงพาณิชย์ และนางสาววรวรรณ พลิคามิน ผู้แทนจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เนื่องจากติดภารกิจเร่งด่วนครับ แต่การประชุมก็ยังเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ขณะที่กรรมการค่าจ้างฝ่ายภาครัฐที่แต่งตั้งขึ้นมาใหม่แทนกรรมการเดิมที่ยื่นลาออก ก็คือนายอัครรุตสนธยานนท์ผู้แทนจากกระทรวงการคลัง และเรือเอกสาโรจน์คมคายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าประชุมวันนี้ตามปกติครับ กรรมการค่าจ้างฝ่ายนายจ้างเปิดเผยหลังการประชุมนะครับ บอกว่าฝ่ายนายจ้างยินดีให้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำครับ แต่ขอให้เป็นไปตามรอบที่ควรจะเป็น และตัวเลขต้องเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจครับ ขณะที่กรรมการค่าจ้างฝ่ายลูกจ้างนะครับ ยังหวังว่าปรับค่าจ้างขั้นต่ำที่ สี่ร้อย บาท แต่ก็พร้อมยอมรับในตัวเลขที่เป็นมติของกรรมการค่าจ้างทั้งสามฝ่ายครับ
ถ้าเป็นฝ่ายลูกจ้างหวังอยู่ นะครับแต่ส่วนส่วนที่จะตัวเลขมันจะออกมาเป็นอย่างไรนั้นน่ะมันก็อยู่ในอยู่ในส่วนของไตรภาคีที่จะพิจารณาต่อไปถ้าถามว่าในส่วนของลูกจ้างเนี่ยมีความหวังก็คือฝ่ายรัฐอยากให้ฝ่ายลูกจ้างอยากได้แล้วก็ฝ่ายนายจ้างก็ต้องอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
เรื่องความกดดันนี้ก็ ไม่มีนะฮะตลอดมาเนี่ย ทุกๆปีเนี่ย ทางฝ่ายนายจ้างก็ยินดีที่ให้ปรับอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าให้มันเป็นไปตามครรลองเท่านั้นเองนะครับเช่นปรับตามรอบของของคนที่จะเป็นเช่นหนึ่งมกรานะครับนะฮะ
ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงสาเหตุที่ยังไม่สามารถสรุปเรื่องการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในวันนี้เพราะว่าข้อมูลตัวเลขที่อนุกรรมการค่าจ้างแต่ละจังหวัดส่งเข้ามามีจำนวนมากค่ะดังนั้นต้องใช้เวลาในการศึกษาตัวเลขทั้งหมดอีกครั้งโดยจะเปิดประชุมพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำอีกครั้งวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมโดยบอกว่าจะไม่ยึดตัวเลข สี่ร้อย บาทนะคะแต่จะยึดตามตัวเลขที่อนุกรรมการค่าจ้างแต่ละจังหวัดเสนอเข้ามาร่วมกับการใช้สูตรคำนวณและการพิจารณาภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพของแต่ละพื้นที่โดยทุกฝ่ายคาดหวังให้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ใช้แรงงานค่ะ
ไม่มีไม่มีธงว่า สี่ร้อย สามร้อย สองร้อย หรือ ห้าร้อย อยู่ที่ความเห็นของคณะกรรมการค่าจ้างและ และนะครับและสภาพพื้นที่สภาพเศรษฐกิจและค่าครองชีพของแต่ละพื้นที่ครับ
ปลัดกระทรวงแรงงานครับบอกว่าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำครั้งนี้จะไม่เท่ากันทั้งประเทศนะครับ และบางจังหวัดอาจจะไม่มีการปรับขึ้น และต้องรอมติที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างพิจารณาครับ ยืนยันครับว่าความเห็นของกรรมการทั้งสามฝ่ายเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีความขัดแย้งในที่ประชุมครับ